ไหมมันจะได้ส่งไปนี่
ลุก
ตั้งใจบัฟหน่อยเว้ย
ไม่ส่งแน่ๆลุง
ตั้งใจ
มันจับเราแน่ๆมันจับเราแน่ๆลุงมันจับเราแน่ๆแล้วเราก็โดนจับ
เนี่ยผลงานของมึงไงเนี่ยผลงานหลักหน่วยผลงานหลักหน่วยตาย
พูดดิ
กูกำลังไป
เวส
อยู่ในคุก4 คน
ใครพวกเราอยู่ในคุกเหรอ
ใช่ใช่ไม่มีใครแหกตำรวจ
มันต้องช่วยเพื่อนก่อนตอนเนี้ยมันไม่มีเวลาคุกเว้ยมันรวมกันได้ง่ายเว้ย
บอกตำรวจบนคุก
มีแรม
ใช่ตำรวจอยู่
ตำรวจอยู่
ในคุกเลย
เปล่า
เต็มเรเบลเลยนะ
ตำรวจเฝ้า
ตอนนี้เต็มบบในคุกอะ
ตอนนี้อยู่ไหนกันอะ
หน้าคุก
หน้าคุกหน้าคุก
พี่เอาดีๆดีๆดีๆทำเพื่อนหน่อย
เราไปแล้วหน้าคุก
ขอแรมหน่อยดิ
มีแรมเหรอพี่มีแรมมั้ย
ตลอมันอยู่ตรงเขาอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้
ผมพาตีนไปอื้อเลยนะ
มึงก็ลากไปที่อื่นดิ อยู่บริเวณคุกอะมึงต้องไม่โดนอะ ใครเราขาดเยอะโอ้โหแม่งลากมาเต็ม
กูกำลังไปอีก2 คันใครยังไม่มา
ไอ้นี่มันเยอะเกินนะนี่
กูกำลังมาเซิร์ฟเล่นได้ปะ
ผมก็จุดจะถึงแล้วครับ
มันเอาจริงๆมันก็บวกได้นะมันไม่โดนอุ้มอ่ะมันไม่โดนอุ้มอ่ะมันบวกได้อ่ะจริงๆ
กูมาสอง
มาเล่นได้เล่นได้
ไอจุกมายัง
เบสกำลังไปนะพี่
มารับถึงแล้ว
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
อันหน้าคุกหน่อยใครว่าง
กูถึงแล้ว หน้าคุกเขาอยู่หน้าคุกกัน อยู่ไหนกันเซิร์ฟ
คุกเลย
หน้าคุกหน้าคุกเลยหน้าคุกเลย
เนี่ยมาหน้าคุกเลย เราเยอะแล้วมาใครยังไม่มาบอกหน่อยใครยังไม่ถึงบอกหน่อย
กวางเบสอยู่3ท่อตอนนี้
กำลังไปลง
มาด่วนเลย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 ไฟใหญ่
ยังไม่ลงยังไม่ลง
ไม่ต้องลงไม่บวกไม่ต้องลงหมดนะไม่ต้องลงอย่าเพิ่งลงบวก save รถหน่อยยื้อ
แล้วผมพังเดิมเอามาเลยนะ
ยื้อให้เพื่อนมา
พังกันล่ำเลย
ฮาคิไม่ต้องเปิดนะเว้ยมันหน้าคุกส่งมันกลับโรงพยาบาลก็ได้
ไอ้ไหน ไอ้พัด
เทลาพังเทลาพัง
รับไปพัดได้รับไปพัดได้
พัดอยู่ไหน
ตรงกงลูกรัวกง
เพื่อนซัดกันหน้าคุกแล้วนะข้างหน้าเลยตายหนึ่งละเพื่อนตายหนึ่งละ
มาลงไหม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 
มาเล่นหน้าคุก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  มาเล่นหน้าคุก
จุบเพื่อนด้วยนะ
ชาร์จไฟแน่
อ๋อซ่อมแพ็กผมนะพี่
จะไถ่ทำเหี้ยนี่สัตว์
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย ตีมาปืนมาล้มหน่อยตี
ตายสองแล้วนะตายสองแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเล่นหน้าคุกนี่มีกำลังใจขึ้นมา
ชุบเพื่อนด้วยเว้ย
ชุบเพื่อนด้วย
ยิงให้แล้วยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
รถล่วงรถล่วงรถล่วงเอามารถหน่อยมารถหน่อย
ตัวปืนต้องรถมาตีที
หัวทองอ่ะใครวะไอ้หัวทองอ่ะ
ชุบเพื่อนเยอะๆนะชุบเพื่อนเยอะๆนะ
ยิงเพื่อนได้หน่อยนะเวทวันพี่ไปยิงมันก่อนไอ้ปืนมันตกรถปืนตกรถชนนี้ชนนี้ ชนรถไปดิ ไปยิงหมดแล้ว
ตายมา อะไรวะกี่ไฟกี่ไฟก็แพ้
ไอ้ยิงปืนมาหน่อยยิงปืนไม่ยิง
กี่ไฟก็
โอ้มันเยอะไปเนี่ยสว่างมันเยอะ
จุบเพื่อนหน่อยจุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อย
ช่วยแป๊บละ ช่วยแป๊บนะช่วยแป๊บนะชิวจัดเลยกระดิกตีนเล่นอ่ะเล่นกับพวกเหี้ยเนี่ยกระดิกตีนอ่ะชิว
เปล่าลมหน่อยกูดิ
เหมือนควายหม่งไม้อ่ะไอ้เหี้ยพูดตรงๆนะโคตรควายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาตำรวจด้วยนะมึงกินยากันเลยเถอะมึงเอาตำรวจไหมมันจะได้ส่งไปนี่
มาเพื่อนกูมาเพื่อน
ตั้งใจบัฟหน่อยเว้ย
ไม่ส่งแน่ๆลุง
ตั้งใจ
จับเราแน่ๆจับเราแน่ๆลุงจับเราแน่ๆ แล้วเราก็โดนจับ
เนี่ยผลงานของมึงไอ้เนี่ยผลงานหลักหน่วยผลงานหลักหน่วยสัตว์
เหี้ยเล่น300 เมตรแต่สกอร์มึงหลักหน่วยรู้ตัวมัน
เปลี่ยนมีดเล่นหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนมีดเล่นหน่อย
เฮ้ยมึงชมแต่พวกตัวโมงมาดูดิ
เดี๋ยวกูทีบ
จะเปิดฟิลแล้วนะ
กูทีบ
กูเปิดฟิลแล้ว
กูทีบ
มันจะเตรียมจับ
เฮ้ย สวย
คนหลุดไหนแก๊งมึงไง
ตายดิเฮียโง่
สวย
สวย
ยิงแล้วมันต้องยิงแล้วมันต้องยิงแล้ว
เอามันดิเอามันทั้งหมดดิเอามันทั้งหมดดิมึงเอาให้หมดดิมันจะได้ส่งมามันชุบอีกบนรถมันชุบอีกใหญ่มันชุบ
มึงอะไรมึง
กูไม่ยิงแล้วนะกูไม่ยิงแล้วนะมันเป็นกระสุนเป็นกระสุน
เอาให้หมดเอาให้หมดไอ้เหี้ยนั่นจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วลุมแทงนี้ลุมแทงนี้ลุมแทงนี้ ลุมแทงลุมแทงลุมแทงไปเลยลุมแทงไปเลยมันหมดให้มันหมด
ผลงานเหี้ยเหรอไอ้เหี้ยไม่เห็นมีสักผลงานเลยสัตว์
ปั๊มก่อนเยอะๆปั๊มก่อนเยอะๆปั๊มก่อนเยอะๆ
พูดมาไม่อายปากตัวเองเลยเหี้ย
หมดแน่ของมึงหมดแน่
เก็บปากดิเซิร์ฟ เก็บปากไปตัวไอ้สัตว์
มึงรีบฆ่ามันดิไอ้เหี้ยมึงรีบฆ่ามันใหญ่มันชุบ
ชุบชุบ
ลุงแม่น่า
เดี๋ยวชุบชุบยังชุบยัง
เฮ้ยมึงจะมันจะได้ไปส่งโรงพยาบาลมันจะได้ไปส่งโรงพยาบาลมึงต้องปิดมันมึงต้องปิดมัน
ตัวแพมนี่ตายแล้ว
มึงต้องปิดมันมึงต้องปิดมันมึงต้องปิดมัน
ไม่ได้ไม่ได้ชุบตัวยัง
เฮ้ยมึงต้องปิดมันมึงต้องปิดมันนะมึงไม่ปิดมันมันจะไม่ได้กลับโรงพยาบาลมึงต้องปิดมัน มึงต้องปิดมัน เออไอ้เหี้ยแค่นั้นน่ะใหญ่ชุบ
สนับก็โง่สนับ
เฮ้ยเอาอีกตัวหนึ่งดิมึงไปเอาอีกตัวหนึ่งดิมันจะได้ไหมนี่ เอาอีกตัวนึงลุมลุมลุมไปเลยลุมไปเลย
ต่อยรัวจัดรัวจัด
ควายโอ้ย
โอ้ยให้มันกลับโรงพยาบาลเต็มตัว เต็มตัวเต็มตัวมันกลับโรงพยาบาลมันกลับโรงพยาบาล
ทุกคนมีห่อแล้วใช่ไหมทุกคนมีห่อ
คนคนได้ปะคนได้ปะ
แถมช้อปปิ้ง
คนได้ไหมตำรวจจับปะ
100 ใบ
ตำรวจจับ
อย่าจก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 ตำรวจจับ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 
ปากเลยเหี้ย
มึงรู้ตัวเปล่า
คำพูดผู้อุ้มหลักพันแต่อุ้มหลักหน่วยนี่
มึงอุ้มได้หลักหน่วยมึงจำได้เปล่าว่าสกอร์มึงเท่าไหร่อ่ะไอ้เหี้ยให้กู
ไปเตรียมตัวไปเอาของที่เลเบลมึงไปเอาของที่เลเบลเดี๋ยวรอมันไปส่งโรงพยาบาล แล้วของเลเบลของหมดก็ไปเอาเลเบลของหมดก็ไปเอาเลเบลของหมดก็ไปเอาเลเบลเร็วๆมันจะได้กลับโรงพยาบาล
ตัวไหนมี
ไอ้ที่แบบมีของครบแล้ว
เอากลับโรงพยาบาลเลยครับหมอกลับโรงพยาบาลเลยครับ
ตัวไหนเนี่ย
งานมีเห็นนี่
เฮ้ยมันกลับโรงพยาบาลเท่ากับมันไม่มีรถนะเว้ยมันกลับโรงพยาบาลเท่ากับมันไม่มีรถนะไปรีของเร็วๆไปรีของ
แถวอยากมีโบสถ์
รวมไหนครับลุงเราอยู่ไหนครับ
รีบไปเอาของที่เลเบล แล้วก็ไปโรงพยาบาล
JK ออกผมนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับแป๊บนึงครับผมหารถไม่เจอดิตำรวจ
จริงไหมครับรวดผมมารถไม่เจอ
แป๊บนึงกำลังออกกำลังหารถครับหารถไม่เจอ
มึงไปเธอนี่มันไหนดิ
เดี๋ยวเร็วได้ต่อโรงพยาบาลได้อีกได้อีกได้อีกไฟกระจอกจัดไอ้เหี้ยไฟกากจัดไอ้สัตว์
ลุงจริงครับเอ้ยเอาเงินแดงเอาเงินแดงด้วยนะพี่เงินแดง
เออมึงไปเอายากันด้วยนะ
เปิดตีตำรวจเปิดตีตำรวจเปิดตีตำรวจตำรวจ10แล้วตำรวจ10แล้ว
มึงก็ต้องไปครับยากันด้วยเอาเงินแดงมาด้วย
จริงครับลุงจริงครับ
เร็วๆด่วนๆเลยด่วนๆเลยอย่าช้า
เว้ยในไวหน่อยนะ
ไวหน่อย จะเปิดซ้อนกันนะใครจะเป็นคนเปิดไอ้เป๊ปจะเป็นคนเปิดไฟนะเป๊ป
ครับได้ครับได้ครับ
ลงอากรมจะเปิด
ไอ้เต๋ยโดนจับหนีไปช่วยน้องบ่าวเต๋ยหน่อย
เร็วๆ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 เราต้องไปก่อนมันด่วน
ไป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 
เรามีเวลาอยู่
เราเปิดได้
ไวหน่อยไวหน่อย
ไอ้ขายเงินแดงป้าอยากได้เงินแดงอ่ะ
ไอออนไอออน
วิ่งไงพี่บ๊อบ
หมอเอาศพขึ้นหลังรถแล้วนะ
เบสวานมีเงินแดงป่ะเบสวาน
ไม่ดังมาเริ่มใช้ไม่ดังเลยมันกลับมา
เฮ้ยมึงไปรับเพื่อนเลยช่วยหน่อยได้ปะ
ไม่เน่าเหรอพี่
มึงไปรับชิโร่ใครก็ได้ไอเบสไอเบสมึงไปรับได้ปะ
พี่ชิโร่อยู่ไหน
อยู่ในคุกไงสัตว์มึงไม่เห็นชื่อหรอ
มึงถามโง่จังวะไอ้เหี้ย
ไม่เบสอยู่หน้าโรงพยาบาล
ไม่ลุงผมอยู่ใกล้ผมย้อน
ตลอดเลยเนาะชีวิตมึงเนี่ยไม่หยุดเถียงเลยเนาะ
ไม่เดี๋ยวไอเนี่ยเอาเงินแดง
ตลอดเลยเนาะ แล้วฟังครับครับครับไม่ได้ไง พูดครับเป็นไหมครับ
พี่ พิงเราจัด
มึงจะเถียงทำไมวะไอ้เบสวาน
ผมตีกับพี่รอนอยู่นะ
ไม่เถียงพี่ไม่ได้เถียงผมแค่บอกเฉยๆ
ไม่ได้เถียงไงเหี้ยจุกต่างพูดนะ
ไอ้เต๋
อาติแล้วตีไปไหนอะเมื่อกี้
กระโดดร่มเป็นไงวะน้อง
โคตรเท่อะ
ใช่เหรอเลือกจุดแล้วมึงเลือกจุดลงไหนมึงเลือกจุดลงไหนตู้เหรอ
เลือกโพชิงกิ
เอาลงตู้ปะตู้ปะ
ลงตู้ดิลงตู้ดิ
ไม่จริงไม่ต้องมันต้องปรับใหม่คือต้องอยู่ตู้ประมาณสัก3 นาทีก่อนแล้วก็ค่อยเด้งไปบนฟ้านะต้องเปลี่ยนใหม่ถ้าอย่างนั้นน่ะ
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ดีไอ้ลุงแต่ลุงควรทำร่มไม่เป็นแฟมนะเป็นรูปแฟมอะเท่จัดเลยถ้าร่มเป็นแฟมอะ เป็นสัญลักษณ์แฟม
ทำ skin ล่ม
พี่เธอยังอยู่เลเวลป่ะพี่
skin ร่มไม่เป็นแฟมมาลง
มาเลเวลได้
ไม่จุดประสงค์มันต้องแบบได้เล่นเลยไงภาพปะ
พี่จะเอาเงินแดงพี่ซื้อเงินแดง
เข้าใจก็อย่างน้อยๆก็ล่มอะที่กลางอะออกมา
เลท1 ต่อ 1นะเลท1 ต่อ 1นะ
ต้อง
50,000
ล่มอะ
เดี๋ยวกูไปเสนอ
จัด
ไม่เอาน้องบ่าวจะเอาบ้านตี
บูมอยู่ปะวะ
ตีเหลี่ยมผมนะเมื่อกี้
พี่มิวมันมาโรงพยาบาลอะไรนะพี่
ตี
เฮ้ยไวหน่อยนะเว้ยไวหน่อยเว้ยใครยังไม่เข้า
ไม่เขาบอกให้ลง
ไว้นะโรงพยาบาลเติม
ไปเติมโรงพยาบาลไปเติม
ไปรีบเติม
ลงมาเคว้งเลยนะเมื่อกี้
รีบเติมรีบเติมน้อยไปแล้ว
น้อยนะ
ใครช้าโดนนะกูบอกก่อนนะลุงครับเสร็จแล้วนะ
พี่บ่าวช้านี่พี่บ่าวมาครับยากันนี่
เร็วๆด่วนๆเลยด่วนๆเลย
เบสพี่ถึงแล้ว
ว่าพี่บ่าวไหมน้องบ่าวไหมนี่
โทรศัพท์โดนปล้นไอ้สัตว์
โพสต์ด่าลุงทำไมอ่ะ
ตัวว่ะ นะพี่ตี
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลได้ไฟได้ไฟได้ไฟมันน่าจะเดินอ่ะแต่เราไฟเลย
มีกาแฟบ้างครับหน้าโรงพยาบาล
มี
ไม่ทำไมไม่เอาไม่เตรียมอ่ะ
แฟงมึงพยายามไม่ต้องเล่นนะเว้ยแฟงมึงพยายามไม่ต้องเข้าในไฟได้ปะมึงเก็บตัวชุบให้กูหน่อยดิ
โอ้ลุงครับไม่แต่เมื่อกี้ผมลั่นจัดเลยนะอีโมไป12อ่ะเมื่อกี้
12เลยเหรอ
พี่ไม่เชื่อ
10ประมาณ
ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
10
ไอออนเชื่อไหม
พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
พี่ไม่เชื่อ
เชื่อผมเห็นอยู่
รอดูในไฮไลท์
ไหนวะพี่ตุ้มตามยากาแฟเนี่ย
ไม่ใครมีโทรศัพท์
หน้าโรงพยาบาลไง
ใครมีโทรศัพท์ให้กูเลยเดี๋ยว
รอดูในไฮไลท์รอดูในไฮ
พี่ไม่เชื่อ
พี่กด
มีกาแฟปะ
ถ้าน้องลงฮีไลท์ลงไฮไลท์พี่บ่าวขอรี
พี่อะไรลงฮีไลท์
เลี้ยด้วยนะเลี้ยด้วย
ลงฮีไลท์เฮ้ยไอจุกลงอะไรอ่ะแอปใหม่เหรอฮีไลท์คืออะไรอ่ะเดี๋ยวกูไปสร้างนี่
เลี้ยด้วยนะพี่จุกโอเคไหมเลี้ยด้วย
พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
report
รอดูรอดูเอา
ถ้าน้องเอาแต่ไฮไลท์พี่ขอ report ไหม
แล้วพี่จะลงคลิปในไหนนะฮีไลท์
ในไฮไลท์ไฮไฟ เอาหมด
ลุงครับผมพี่ชิโร่กำลังไปครับลุงออกไปจากคุกแล้วครับ
เร็วเร็วเร็ว มันต้องไปส่งโรงพยาบาลที่อะไรบ้างมันต้องหมอมันไปส่งได้มึงระวังนะ
มาแล้ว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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นตรงนี้นะตำรวจนะตำรวจมันมีให้มันเดินไปหน่อย
ให้มันหลุดออกมาจากระยะโรงพยาบาลหน่อยเพราะว่าถ้าเปิดทางที่เข้าในเขตโรงพยาบาลมันจะยึดศพ
อะไรนะ
เขาจะบอกบ้าด้วยดิเขาจะบอกบ้าด้วยเขาจะบอกบ้าด้วยเขาจะบอกบ้าเดี๋ยวมันยิงแล้วมันนี่กัน
ที่เข้าเขตโรงพยาบาลมันยึดศพคืนขยับออกมากันนิดนึง
เข้าห้องน้ำก่อนนะหัวเยี่ยว
ไปดัก
เป๊ปอยู่ไหนอ่ะเป๊ป
ไอ้กลางวงเพื่อนนี่ไง
มาเลยมากันนะสองคนอยู่มา
ที่นี่โรงพยาบาลแค่ฟุตบาทนะพี่
มากันได้หมดนะขาดใครอย่าช้านะเว้ยมันเยอะนะเว้ยมันเยอะนะมันเยอะนะเว้ย